สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับน้องๆจำนวน 12,560 คนนะคะ ตอนนี้เป็นจำนวนที่โอ้ยพี่ๆได้ยินแล้วแบบดีใจมากๆเลยนะคะสวัสดีค่ะน้องๆ ตอนนี้นะคะเนี่ยพี่ขอยินดีน้องๆนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ไลฟ์สดคณะอุตสาหกรรมอาหารของ KMITL หรือ
สถาบันนะคะ เทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังนั่นเองโอ้โห ชื่อเต็มก็เหนื่อยกันแล้วนะคะ
เหนื่อยเลยนะคะ
ตอนนี้เราอยู่กับใครคะพี่ไทย
ตอนนี้นะคะพี่ขอแนะนำตัวนิดนึงเนาะพี่คนสวยคนนี้นะคะ ชื่อพี่นะคะ ชื่อนุชธีราโตแก้วหรือพี่พริกไทยนะคะ อยู่วิศวกรรมแปรรูปค่ะ
ส่วนพี่นะคะสวยกว่าค่ะยืนข้างพี่พริกไทยนะคะ ชื่อพี่ออมเล็ตนะคะ นางสาวสิริยากรขาวสนิทนะคะ อยู่สาขาวิศวกรรมแปรรูปเช่นเดียวกันค่ะ สำหรับน้องๆนะคะที่อยู่ต่างจังหวัดเนาะทางบ้านไม่สามารถมาได้จริง ๆ คือพี่เนี่ยมีสิทธิพิเศษให้สิทธิพิเศษคืออะไร นั่นก็คือเราจะมีโค้ดลับโค้ดลับขึ้นมานะคะ ตามสาขาต่างๆเนาะเพื่อให้น้องๆเนี่ยได้แคปหน้าจอ และแคปหน้าจอเสร็จเนี่ยให้น้องๆนะคะ inbox นะคะ เข้าไปใน Facebook นะคะ คณะอุตสาหกรรมสจลนะคะ ก็คือน้องๆเนี่ยขอย้ำเลยว่าต้องแคปให้ครบทั้ง 4 สาขานั่นเอง
ใช่ โค้ชเรามาไวไปไวนะคะสิทธิพิเศษตรงนี้นะคะ เมื่อน้องๆเนี่ยครบแคปนะคะขอโทษทีค่ะแคปโค้ดครบทุกสาขาเนี่ยเราจะได้เกียรติบัตรซึ่งเกียรติบัตรตัวนี้นะคะ น้องๆสามารถที่จะนำไปใส่ portfolio เพื่อยื่นเข้าคณะของเราได้นั่นเองค่ะ พูดมาตั้งนานแล้วกลัวน้องๆไม่รู้ว่าไหนคือโค้ดเดี๋ยวพี่จะขอ survey โค้ดนิดนึงพี่โค้ดค่ะ
โค้ดค่ะ
พี่โค้ดค่ะ
โอ้
โอ้โห
โค้ดใหญ่มาก
โค้ดใหญ่ไม่ไหวแล้วนะคะ
ใครตาไวก็สามารถแคปได้เลย โอเคค่ะ แล้ววันนี้นะคะเราอยู่กันในห้องอะไรคะ เราอยู่กันที่เวิร์กช็อปนะคะของสาขาวิทยาศาสตร์นะคะ และเทคโนโลยีการอาหาร หรือว่าที่น้องๆเนี่ยรู้จักกันใน Food Sci น้องๆอาจจะเรียกรู้จักใน Food Sci
ใช่
แต่ว่าพวกเราเรียกว่าอะไร
ห้องอุดนั่นเองนะคะน้องๆซ้อมไว้ซ้อมไว้เผื่อน้องๆเข้ามาเนี่ยจะได้เรียกถูกนะคะว่า
เป็นเด็กห้องอุ
อันนี้ ใช่เป็นเด็กห้องอุดอุ้ยพี่ออมค่ะได้ยินมาว่าวันนี้เวิร์กช็อปของห้องอุดทำเกี่ยวกับ
ด
sphere sphere คืออะไรคะเนี่ย
อยากรู้ใช่ไหมคะ อยากรู้เลยแล้วเข้าไปดูกันเลยค่ะ
ไปค่ะน้องๆไปดูกันเลยค่ะ อาจารย์อยู่ไหนคะเนี่ยอาจารย์อยู่ไหนคะ
อาจารย์ อยู่ไหนคะ อาจารย์คะ
อาจารย์ค่ะ
ขอโทษนะคะขอโทษค่ะ อาจารย์สวัสดี สวัสดีค่ะ อาจารย์ช่วยแนะนำตัวสักนิดนึงค่ะอาจารย์
อ๋อค่ะอาจารย์ชื่ออาจารย์ปัจจรีอิงคสุพัฒน์นะคะ ตอนนี้ก็ เป็นประธานหลักสูตรของคณะของสาขาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีการอาหารในปัจจุบันค่ะ
อาจารย์ค่ะหนูได้ยินมาว่า วันนี้นะคะ ห้องอุดเนี่ยมีการทำ sphere sphere คืออะไรเหรอคะอาจารย์
อ๋อ spherification นะคะก็คือการทำให้ของเหลวเนี่ยขึ้นรูปเป็นทรงกลมได้นะคะ แล้วมันก็จะเกิดลักษณะของชั้นเจลห่อหุ้มไว้เนาะให้ของเหลวของเราเนี่ยสามารถเปลี่ยนเป็นรูปร่างลักษณะที่เราต้องการค่ะ
เหมือนไข่ปลาคาเวียร์หรือเปล่าคะอาจารย์อ๋อ
ใช่ ถูกต้องเป็นลักษณะนั้นนะคะค่ะ
อาจารย์ค่ะหนูอยากรู้จังเลยค่ะว่าทำยังไงอาจารย์ช่วยโชว์ให้ดูหน่อยค่ะอาจารย์
อ๋อโอเคอันนี้อาจจะแบบว่าลบนิดนึงนะคะ เพราะว่าเราเพิ่ง
อ่า
demon กับน้องๆไปรอบแรกนะ ก็คือจะบอกว่าสิ่งสำคัญเนาะในการที่เราจะทำ spherification นะคะ ก็คือสารที่สำคัญ 2 ตัวนะคะ ตัวแรกก็คือตัว alginate นะคะ อันนี้เนาะ ก็จะเป็นผงๆลักษณะ
ค่ะ
alginate เนาะ อีกตัวหนึ่งก็คือเป็น lactate นะคะ เป็นขาวๆอยู่ไกลนิดนึงเนาะอันนี้ก็เป็น lactate นะคะ ซึ่งวันนี้นะที่น้องๆเขาได้ทำกันเนาะนะคะ ก็จะเป็นลักษณะของการทำ direct spherification นะคะ ก็คือเป็นการทำเม็ดเป็นเม็ดไข่ปลาคาเวียร์ลักษณะแบบนี้ออกมา
อ๋อสีสันสวยมากเลยค่ะอาจารย์
นะคะ ใช่เนาะก็คือความสำคัญที่เราทำเนาะอันเนี้ย เราจำเป็นนะคะที่จะต้องเอาตัว alginate เนี่ยผสมกับตัวอย่างที่เราต้องการนะคะ อย่างเช่นเราอยากจะทำน้ำหวานขึ้นรูปเนาะเราก็เอา alginate เนี่ยผสมเข้าไปในน้ำหวาน แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราก็ต้องอ่างของ lactate ขึ้นมานะคะก็คือเหมือนกับเอาเป็นน้ำเปล่า แล้วก็ใส่ตัว lactate เนี่ยเข้าไปนะคะแล้วก็คนให้มันละลายนะคะ แล้วเราก็เตรียมไว้เนาะแล้วอันเนี้ยเป็นน้ำหวานที่อาจารย์ผสม alginate เรียบร้อยแล้วนะหลังจาก
ก็คือเป็นสารตัวนี้
ใช่เป็นสารตัวนี้ผสมเข้าไปนะคะ แล้วเราก็เอาใส่ขวดแบบนี้เอาเนอะปะขวดหยอดนะคะ ซึ่งการหยอดเนี่ยมันก็ลูกเล็กลูกใหญ่มันก็ขึ้นอยู่กับขนาดของหัวตรงนี้ว่าเราจะตัดเล็กตัดใหญ่ใช่เป็นเส้นก็ได
เราสามารถทำเป็นเส้นได้ไหมคะอาจารย์ เป็นเส้น้ก็ได้
เป็นเส้นก็ได้ก็จะเป็นแบบแหลมๆนิดนึงนะคะ ถ้าอันนี้อาจารย์เตรียมไว้แล้วเนาะมันจะได้เราสามารถเห็นได้เลยเนาะก็คืออันนี้เป็นอ่างของอะไรจำได้ไหม
แลคเตตหรือเปล่าคะอาจารย์
<laughs> lactate นะคะ เป็นอ่างของ lactate นะคะ
จำได้ค่ะจำได้
ดังนั้นอันเนี้ยก็คือเป็นตัวอย่างของเราที่เป็นน้ำหวานเนาะที่เราผสมตัว alginate ไปแล้วนะคะ เราก็จะหยอดลงไปนะ เราจะเห็นไหมเดี๋ยวเราจะหยอด
น้องๆทางบ้านเห็นกันหรือเปล่าคะ
หยดลงไปตึ้งเป็นเม็ดใช่ไหมคะมันจะขึ้นรูปเป็นรูปทรงกลมนะคะ เราเห็นไหมมันจะเป็นทรงกลมนะคะ ที่เป็นลักษณะของเม็ดแบบคาเวียร์ใช่ไหมเนี่ยก็คือสามารถนะเทคนิคนี้มันสามารถเอาไปใช้ในแง่ของแบบการบริการอาหารได้นะคะ แบบว่าเอาไป decoration เมนูอาหารต่างๆนะคะ ที่ทำให้เมนูมันมีความน่าสนใจมากขึ้นเนาะเด็กๆอาจจะเคยแบบว่ากินแล้วมันมีแบบน้ำแตกในปาก นึกออกไหมซึ่งไอเจลอันเนี้ยที่มันเกิดขึ้นเนี่ยนะคะ การที่เขาจะเป็นลักษณะน้ำข้างในเยอะหรือน้อยเนี่ยมันขึ้นอยู่กับระยะเวลาที่เราจะแช่ไว้ ถ้าเราแช่ไว้นานเนี่ยนะคะ ก็คือมันจะเป็นวุ้นทั้งหมดทั้งก้อน แต่ถ้าเราแช่เวลาที่มันเหมาะสมเราเนี่ยมันก็จะเป็นแค่แผ่นชั้นเจลที่หุ้มของเหลวไว้ในนั้นเท่านั้นเองใช่ใช่ค่ะ
ก็คือตามเวลาแช่เลยค่ะ
แล้วก็สามารถพอเราได้แบบนี้เนาะเราก็สามารถนะคะกรองออกมาเนาะ แล้วก็เราอาจจะแบบว่ากวนมันขึ้นมานะคะ แล้วเราก็กรองมันลงไปนะ อันนี้เป็นน้ำเนาะ โอเค เราก็จะได้เป็นเม็ดแบบนี้นะคะ
เม็ดน่ารักมากเลยค่ะอาจารย์
เนาะแล้วก่อนเสิร์ฟนะคะ เราก็อาจจะมีการ rinse น้ำเนาะอาจารย์ขอน้ำเปล่าตรงนู้นได้ค่ะนะคะ
อ๋อ ได้ค่ะอาจารย์
เพราะว่าแต่จริงๆแล้วเนี่ยสารทั้งคู่นะคะ เราสามารถรับประทานได้อยู่แล้ว เพราะว่ามันเป็น food grade เนาะแต่ว่าบางทีเนี่ยเรา
อ่ะ
อาจจะแบบผู้บริโภค เขาอาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะอยากจะให้เราล้างน้ำเราสามารถล้างน้ำได้นะก็คือเราก็ล้างน้ำลงไปในนี้นะคะ ก่อนเสิร์ฟก็รินน้ำเนาะ
อันนี้เราสามารถเปลี่ยนสีได้ตามใจชอบเลยใช่ไหมคะอาจารย์
ได้อาจจะเป็นสีเขียวก็ได้นะคะ เป็นน้ำหวานสีเหลืองสีเขียวสีน้ำเงินสีอะไรก็แล้วแต่เราเลยนะคะแล้วก็จะสามารถเนาะเอาจัดเสิร์ฟใส่ตรงนี้ได้เลย
อ่า อ๋อ
ก็จะเป็นเม็ด นะคะ แล้วก็อีกอันนึงเนาะอันนี้เป็นลักษณะของ direct spherification นะคะ มันมีข้อจำกัดเนาะว่าถ้าสมมุติตัวอย่างของเราเนี่ยมันมีพวกเป็นนม มีแคลเซียมมีประจุแคลเซียมอยู่ในนั้นนะคะ เราอาจจะต้องทำอีกวิธีหนึ่งถ้าเราจะขึ้นรูปเนาะก็คือต้องทำเป็น reverse sphere นะคะ
เป็นการย้อนกลับหรือเปล่าคะอาจารย์
เป็นย้อนกลับใช่แล้วนะคะก็คือ
ย้อนกลับในที่นี้
ใช่ก็คือจากเดิมเนี่ยถ้ามันเป็น direct sphere เนาะตัวผสมในเนี้ยมันก็คือตัวอย่างเราผสม alginate ใช่ไหมคะแล้วอ่างที่เราใช้เนี่ยก็จะเป็นอ่างของแลคเตตใช่ไหมถ้าเป็นย้อนกลับก็คือกลับกันเลย
ใช่ค่ะ แลคเตต อ๋อค่ะ
ก็คือเราเอาตัวอย่างที่มันมีลักษณะของแคลเซียมอยู่ในนั้นเนี่ยที่เป็นนมหรือน้ำนมอะไรก็แล้วแต่ที่เราต้องการขึ้นรูปนะคะ เราก็เอามาผสมแลคเตตแล้วเป็นอ่างเนี่ยก็คือเป็นอ่าง alginate นะคะ
เป็นสลับกัน
นึกออกไหมใช่ มันก็คือจะเป็นการกลับกัน อันเนี้ยอาจารย์ได้ผสมไว้แล้วเนาะอันนี้ก็คือเป็นตัวอย่างของโยเกิร์ตละกันเนาะมันก็เป็นลักษณะของนมใช่ไหมคะ ดังนั้นน่ะอาจารย์ผสมตัวแลคเตตลงไปแล้วเนาะแล้วเดี๋ยวอาจารย์จะลองหยอดลงไปในนี้ให้ดูนะคะ ที่เป็น reverse sphere นะคะ อันนี้เนาะเราก็สามารถนะคะตักได้จริงๆเนี่ยมัน reverse sphere เนี่ยเราสามารถทำเป็นลักษณะลูกใหญ่ลูกเล็ก ลูกปกติเขาจะเป็นลูกใหญ่เราเนอะใช่เพราะว่ามันเหมือนกับเขาจะทำในลักษณะแบบว่าคู่กับซอสอะไรต่างๆทำซอสขึ้นรูปเราเนอะออกไหมดังนั้นน่ะเวลาไปจัดเสิร์ฟวางเสิร์ฟเนี่ยเวลาลูกค้าเนาะเอามีดเนี่ยกรีดมันก็จะแบะออกมา
ไหลออกมา
ไหลออกมาแบบนั้นใช่เนาะอันนี้เราก็สามารถหยอดไปนะคะ
ดูน่าทานมากขึ้น
หยอดลงไปได้เลยแบบนี้แล้วมันก็จะฟอร์มตัวเป็นชั้นนะคะ เป็นชั้นเจลแล้วก็เป็นรูปทรงกลม ระหว่างที่เราหยอดอันนี้เราสามารถตะล่อมตะล่อมมันได้นะ หมายถึงว่าพออาจารย์หยอดเสร็จแล้วเนี่ยปุ๊บนะคะ แล้วอาจารย์ก็สามารถตะล่อมมันเนาะ ตะล่อมมันอย่างเงี้ยนะคะให้มันแบบอาจจะตีให้มันเป็นลูกทรงกลมมากขึ้นแบบเนี้ยนะคะ ซึ่งพอแบบเนี้ยถ้าสมมติอันนี้คือสิ่งที่อาจารย์หยอดไปแล้ว คือบางทีเนี่ยรูปทรงอาจจะไม่สวยเนาะถ้าเราแบบไปหยอดในมือ ลักษณะของการทำ reverse เนี่ยการแก้ก็คือเขาจะมีเหมือนกับว่าเอาไปใส่ในพิมพ์โมซิลิโคนเราเนึกออกปะก็คือเอาตัวอย่างอันเนี้ยไปใส่ซิลิโคนวงกลมนะคะแล้วก็ไป
อ่า ค่ะ
freeze ให้มันเกิดการแข็งตัว แล้วก็พอเราจะทำมาขึ้นรูปทรงเนี่ยเราก็ค่อยแกะโมออกจากโม
แล้วก็ใส่ลงไป
แล้วก็มาใส่ลงไป มันก็จะเป็นรูปทรงที่แบบขนาดเท่ากันหมดใช่ไหมรูปทรงสวยงามได้เท่ากันทุกอันนะคะ โอเคเนาะ ถ้ามันเป็นแบบนี้นะเนี่ยที่อาจารย์หยอดลงไปเนาะ แล้วก็สามารถเห็นเนาะ มันก็จะเป็นรูปกลมๆ น่ารักน่ารักแบบนี้ใช่ไหม
อ่า
ถ้าอยากได้ใหญ่ ๆ ก็แค่หยอดใหญ่ ๆ เท่านั้นเองนะ แล้วก็เราก็สามารถนะคะ เอามันมาล้างเนาะ ถ้าเราจะเสิร์ฟนะคะ เราก็เอาอันนี้เนาะ เอาน้องมาไว้ตรงนี้นะคะ
<laughs>
แล้วเราก็เอาน้ำเปล่านะคะ rinse ไปเนาะ
เป็นโยเกิร์ตที่ดูตุ้ยนุ้ยมากเลยนะคะ
ใช่ ใช่
ไม่นุ้ย รำดิก
เห็นไหม แล้วเราก็สามารถแบบวางจัดเสิร์ฟได้เลยนะคะ ใส่อะไรดีล่ะ ใส่
ใส่มือหนูไหมคะ
เรา
ใส่มือหนูนะ <laughs>
สามารถชิม ได้นะ ลองชิมไหมลองชิมไหม
ใส่มือหนูได้ไหมคะอาจารย์
อ่า
เราชิมได้เลย
ได้ค่ะขออนุญาต
อ่า
โอเค
ชิมนะคะ
ได้ค่ะ เดี๋ยวนะให้ออก
อุ้ย
อุ้ย
อุ้ยทุกค
เหมือนโมจิเลยค่ะน้อง
น อ่า
ถ้าสมมติว่าจะเสิร์ฟใส่จานเนี่ย ถ้าเราเอามีดกรีดนะมันก็จะแผ่ออกมาเป็นน้ำซอสได้เลยนะคะ
อ่า ค่ะตอนนี้ขออนุญาตน้องๆชิมนิดนึงพี่ขอโชว์ความสวยสักแป๊บนะคะ
ๆอ่า อ่า น้องๆต้องใส่แว่นดำสักเล็กน้อยนะคะพี่ไพสวยมาก
เป็นยังไงคะ
อืม
อืมทำไมคะพี่ไทยอร่อยจนพูดไม่ออกอร่อยจนพูดไม่ออกเลย
มันมีเนื้อสัมผัสที่แปลก
ใช่ อาจารย์ค่ะ
แล้วมันก็แตกในปากของเราอย่างนั้นใช่ไหมใช่
ข้างนอกเป็นวุ้นข้างในก็คือยังเป็นโยเกิร์ตโยเกิร์ตแบบรสชาติไม่เปลี่ยน
ใช่ ใช่
อ่า
ด้วยอ่า
เทคนิคนี้เหมือนคล้ายๆกับการปั้นน้ำเป็นตัวนะคะ
โอ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
คือเราสามารถปั้นน้ำออกมาให้มันเป็นตัวกลมๆ
ตัว
อ๋อ
อย่างที่เราต้องการได้ใช่ไหมเพราะว่าพวกนี้มันเป็นของเหลวเนาะ บางทีเราอาจจะนึกเอ้ยทำไมน้ำมันถึงขึ้นทรงเป็นได้
อ่าค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ย มันใช้หลักการทางวิทยาศาสตร์เนาะในการทำให้มันเกิดชั้นเจลขึ้นมาเท่านั้นเองค่ะ
อ่า
โอ้ยอาจารย์แบบได้ความรู้เยอะเลยอาจารย์หนูมีข้อสงสัยนิดนึงได้ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ
คือตัวที่เป็นตัวการกลับนะคะของปฏิกิริยา
อ่า
เราจำเป็นที่แบบว่าถ้ามีนมเป็นนมเท่านั้นเหรอคะถึงที่
ค่ะ เป็นอะไรก็ได้ที่มันมีส่วนผสมของแคลเซียม
อ๋
อ่
ไอออน
อ
าเป็น
ใช
แคลเซียมไออ่อน
แคลเซียม
ใช่เพราะว่าอะไรเพราะว่าถ้าสมมุติตัวอย่างเรามีประจุแคลเซียมอยู่ในนั้นนะคะเวลาที่เราเติมอัลจิเนตลงไปเลยเนี่ยนะคะมันจะไปเกิดพันธะกับแคลเซียมแล้วมันก็เลยทำให้เกิดชั้นเจลฟอร์มไปเลยแล้ว
อ่า อ๋อก็คือ
ใช่มันก็จะเป็น มันไม่สามารถเหลวที่เราจะเอามาหยดได้ เพราะฉะนั้นน่ะเราก็เลยต้องเลี่ยง ถ้าเป็น direct มันจะต้องเลี่ยงนะคะ มันก็เลยต้องมาทำเป็นลักษณะของ reverse sphere นะคะ
อ่าอย่างนี้นี่เองโหได้ความรู้เยอะมากเลยค่ะอาจารย์
เนาะ โอเคค่ะ
อาจารย์ค่ะหนูสงสัยอีกสักนิด
ค่ะ
นึงค่ะอาจารย์คือว่าน้องๆนะคะที่จะเข้ามาในสาขานี้ นะคะว่าต้องจบจากสายวิทย์คณิตมาเท่านั้น
อ๋อใช่ค่ะ
อ๋อใช่อ๋อใช่ค่ะน้องๆน้องๆคะน้องๆจบสายวิทย์คณิตมาหรือเปล่าคะ โอเคถ้าน้องๆจบสายมาเพราะว่ามันเป็นวิทยาศาสตร์เนาะโอเคแล้วก็น้องๆก็อย่าลืมมาเป็นเด็กห้องอุดนะถ้าชอบ
ต้องเป็นสายวิทย์คณิตเนาะค่ะ ใช่ใช่ ใช่
เดี๋ยวเราไปดูช่องทางการติดต่อ
เนาะอาจารย์ทุกคนกับพี่ๆทุกคนเนาะก็ต้อนรับนะคะสำหรับนักเรียนทุกคนเนาะที่สนใจนะมีอะไรสนุกสนุกเนาะให้เราได้เรียนกันมากมายนะคะ แล้วก็ รู้ต่างๆมากมายนะคะค่ะ
ค่ะ
โอเค
ฝากช่องทางการติดต่อนิดนึงค่ะเผื่อน้องๆสนใจ
อ๋อช่องทางนะก็จะเป็น Facebook ของคณะของเรานะคะ แล้วก็มีตัว Instagram
อ่าอินสตาแกรมค่ะอาจารย์
แล้วก็ อาจจะเป็นจริงๆเนี่ย Facebook เนี่ย ค่อนข้างจะมีการอัปเดตอยู่ตลอดเวลาเนาะพวกกิจกรรมต่างๆ หรือว่าอีกอันนึงอีกทางนึงที่จะเป็นทางการหน่อยนะคะ ก็คือเว็บไซต์ของคณะนั่นเองนะคะ ก็ แล้วกิจกรรมต่างๆของคณะเลยนะคะ
อ๋อ ขอบคุณมากเลย
ค่
ขอบคุณมาก
ค่ะ
ะ
ค่ะอาจารย์
ค่ะค่ะ
พี่พิชายเห็นเป็นบาร์โค้ดหรือเปล่าอยู่หน้าประตูเดี๋ยวเราให้
อุ๊ย อุ๊ยเมื่อกี้ จับ นะโค้ดเมื่อกี้มาไวไปไวขนาดพี่ยังมองไม่เห็นเลยอ่ะ
ใช่พี่ไม่ทันมองเลย
เออไม่เป็นไรเนาะเดี๋ยวรอต่ออ่ะ มีแขกรับเชิญหรือเปล่า
อุ๊ย อุ๊ยพี่คุณพี่หน้าคุ้นๆจังเลยค่ะพี่อันนะคะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอถามนิดนึงค่ะพี่อันค่ะพี่อันอยู่สาขาอุดใช่ไหมคะพี่อัน
อ่าใช่ครับ
<laughs> พี่อันรู้สึกยังไงบ้างคะหลังจากมาเรียนที่นี่
อ่ะ อ๋อความรู้สึกเหรอครับคือปกติแล้วเนี่ยถ้าพูดถึง food sci หรือว่าอะไรเงี้ยผมนึกถึงแค่อาหารที่กินทั่วไปแหละครับแต่ว่าคือหลังจากที่เราเรียนไปเนาะก็ทำให้เราปรับมุมมองว่าการมองอาหารแต่ละอย่างเนี่ยมันมีความรู้ทางวิทยาศาสตร์มองเข้ามาด้วย ประมาณนี้ครับก็จริงๆเราก็รู้สึกว่าเรียน food sci แล้วสนุกมากเลยอืม
แล้ว food sci เนี่ยเรียนแต่ในห้องเหรอคะ หรือว่าเราได้ไปไหนหรือเปล่า
ก็ food sci ก็มีทั้งการแบบทำแลบปฏิบัติแล้วก็มีการออกนอกพื้นที่ด้วยครับ
อ๋อมีการออกนอกพื้นที่ด้วยใครสนใจก็สามารถเข้ามาที่สาขานี้ได้นะคะสาขา วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีการอาหารหรือว่าที่เรียกว่า food science นั่นเองค่ะ
ค่ะเนาะอ่ะอ่ะอ่ะยังไม่จบ
เอ๊ะไลฟ์จบไปแล้วเหรอยัง เรายังมีไลฟ์ที่สองนะคะไลฟ์ที่สองเนี่ยขอใบ้นิดนึงว่าเกี่ยวกับอะไรคะพี่ไทย
อ่ะเกี่ยวกับห้องมัก
ห้องมัก เดี๋ยวเราเนี่ยไปเจอกันอีกทีนะคะตอน 11:30 น.นะคะเกี่ยวกับสาขาเทคโนโลยีการหมักค่ะบ๊ายบายเจอกัน 11:30 น.